สวัสดีครับวันนี้ เรามานำเสนอ อารถ ที่เราจะไป Camping กันนะครับเป็นอุปกรณ์ มีของรถยนต์ทุกรุ่นนะครับตอนนี้ ช่วงของ เทศกาลปีใหม่ นะครับเราลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกรุ่นนะครับ มีทั้ง นอน สองคน นะครับสามคนสี่คนและครอบครัว นะครับเพราะว่าอันนี้เหมาะสำหรับกับรถยนต์ทุกรุ่นของเรามีครบเลยนะฮะทั้งอุปกรณ์เสริม
อ่าตอนนี้เราก็มาที่อันนี้เขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกอะไร camping เหรอรถ
ต่างๆนะครับอ่าอันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ
car camping โอ้โหอันนี้ราคาไม่แพงนะฮะอันนี้ครบเซ็ตใช่ไหมเนี่ยอันนี้ครบเซ็ตใช่ไหม สามหมื่นเจ็ดเนาะ สามหมื่นเจ็ดสามหมื่นเจ็ดครบเซ็ตแล้วก็ได้ตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย เอาอันนี้อันนี้ดีมากๆเลยนะฮะ อ่านะครับนี่รถคันนี้ก็ เป็นรุ่นรถ บี วาย ดี นะฮะ เอ่ออันนี้ก็เท่ากับเบนซ์เลยนะง่ายมากเลยเนี่ย โอ้ดีมากเลยอันนี้ชอบเลย แล้วอันนี้อะไรอ่ะ กัก
ม่านข้างค่ะ
ออกม่านข้างมาตรงนี้ใช่ไหม
ม่านข้างใช่ค่ะ
ทั้งชุดเลยใช่ไหม ทั้ง
อ่าราคานี้จะได้แค่เต็นท์ค่ะม่านข้างต้องซื้อเพิ่ม
อ๋อต้องซื้อต้องติดเพิ่ม
ใช่ค่ะหมื่นสามห้าร้อยค่ะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
หมื่นสามห้าร้อยค่ะ
หมื่นสามห้าร้อยแล้วมันกลางยังไงมันกลางออก
ดึงออกค่ะดึงออกเป็นเหมือนไอตัวโปรเจคเตอร์ค่ะ
อ๋อเอาไปค้างไปโน่นใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมีเสาค้ำสองขา
อ๋อมีเสาค้ำ
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้บริเวณรถ นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สำหรับชุดนี้
ใช่ค่ะ
เต็นท์น้ำหนักเบาสุด สามจุดสี่ กิโลโอ้โหนะครับอันนี้เข้าทางแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาเข้าบริษัทเนาะ อ่าเดี๋ยวนำมันเข้าบริษัทนะครับ โอเค